ระวังให้ดี หูดติ่งเนื้อเป็นสัญญาณอันตรายจากการติดเชื้อพยาธิปรสิตในร่างกาย เปิดเผยสถิติปีล่าสุดพบคนไทยเสียชีวิตจากการติดเชื้อพยาธิเพิ่มสูงขึ้นถึง 85% จากสถิติพบว่า ผู้ที่มีหูดติ่งเนื้อปรากฏขึ้นบนผิวหนัง มักมีการติดเชื้อพยาธิปรสิตทำร้ายร่างกายจากภายใน ซึ่งอาจเกิดการติดเชื้อได้จากระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ สุขอนามัยย่ำแย่ ไปจนถึงสภาพแวดล้อมที่สกปรกปนเปื้อน วิดีโอพิเศษในวันนี้ได้รับเกียรติจากนายแพทย์สันติวงศ์วีรขจร มาร่วมพูดคุยถึงนวัตกรรมการแพทย์สมัยใหม่ที่สามารถกำจัดพยาธิทุกชนิดได้ด้วยตัวเองที่บ้านอย่างปลอดภัย นายแพทย์สันติวงศ์วีรขจรกล่าวว่าในปีที่ผ่านมามีคนไทยเสียชีวิตจากการติดเชื้อพยาธิปรสิตไปราวๆ 100,000 รายสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงของโรคเรื้อรังทั้งหลายล้วนมาจากการติดเชื้อพยาธิปรสิต โดยเฉพาะไข่พยาธิที่สามารถฟักตัวและขยายพันธุ์ไปทั่วร่างกายได้ไม่ว่าจะเป็นหนอนพยาธิจำพวกท็อกโซคาเรียซิส ไดโรฟิลาเรียซิส ลิมแฟติกฟิลาเรียซิส พวกมันสามารถไหลเวียนผ่านระบบเลือดไปยังอวัยวะส่วนสำคัญต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสมอง ปอด หัวใจ ตับ ไต หรือกระเพาะอาหาร เส้นทางการเคลื่อนตัวผ่านของพยาธิมักทิ้งร่องรอยของเสียส่วนเกินและการติดเชื้อไว้เสมอ พยาธิในลำไส้ ปวดท้อง ท้องเสีย ลำไส้แปรปรวน ริดสีดวงทวาร พยาธิในปอด อุดกั้นทางเดินหายใจ ขาดออกซิเจน พยาธิในหัวใจ หัวใจวายเฉียบพลัน หลอดเลือดหัวใจอุดตัน พยาธิในผิวหนัง ผดผื่น คันระคายเคือง อักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือด สำหรับผม พยาธิถือเป็นภัยคุกคามที่อันตรายต่อชีวิตผู้คนเป็นอย่างมาก มันสามารถแฝงตัวและแพร่พันธุ์อยู่ในร่างกายของคุณได้ไม่จบไม่สิ้น ในช่วงแรก คุณอาจไม่รู้ว่าตนเองติดเชื้อจนกว่าจะตรวจพบโรคเรื้อรังร้ายแรง ท้ายที่สุดกว่าจะเริ่มต้นกระบวนการรักษาทุกอย่างก็สายเกินกว่าจะแก้ไขอะไรได้แล้ว การที่ตัวเลขผู้ป่วยในไทยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นผลมาจากการติดเชื้อพยาธิที่มักจะไม่มีอาการปรากฏออกมาแน่ชัดมากนัก แต่ในความจริงแล้วมีอาการหนึ่งที่สามารถรับรู้ได้ง่ายมากครับว่า คุณติดเชื้อพยาธิปรสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือหูดติ่งเนื้อและผดผื่นแดงคันที่ปรากฏขึ้นบนผิวหนัง นี่คือความผิดปกติของร่างกายที่ส่งสัญญาณเตือนออกมาจากภายใน หากคุณมีอาการดังกล่าวหมายความว่าคุณติดเชื้อพยาธิแล้ว ติ่งเนื้อจะเริ่มนูนเต่งผุดออกมาทางผิวหนังและเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนมากมาย พยาธิปรสิตเหล่านี้สามารถเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ได้หลายวิธี และเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว มักจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมามากมายที่คุณคาดไม่ถึง ซึ่งผู้ที่มีความเสี่ยงมากที่อาจติดเชื้อพยาธิโดยไม่ทันตั้งตัว มีดังต่อไปนี้ 1. หูดติ่งเนื้อและผื่นแดงคัน ปรากฏขึ้นบนผิวหนัง 2. อาการปวดท้อง อาจมีอาการเจ็บหรือแน่นท้อง 3. ระบบขับถ่ายผิดปกติ ท้องอืด ท้องเสีย ลำไส้แปรปรวน 4. น้ำหนักลด กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม อยากอาหารมากแม้จะกินอาหารปกติก็ตาม 5. อ่อนเพลีย รู้สึกเหนื่อยง่ายหรือไม่มีแรง ปวดเมื่อยตามกระดูกและข้อต่อ 6. คันบริเวณทวารหนัก มีการถ่ายอุจจาระบ่อยหรือมีลักษณะผิดปกติ 7. คลื่นไส้ อาเจียน หรือกระหายน้ำ 8. แน่นหน้าอก เจ็บหัวใจ ความดันโลหิตสูง 9. ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง ร่างกายอ่อนแอ ป่วยบ่อยขึ้น แต่ไม่ต้องกังวลไป ตอนนี้สถานการณ์กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วครับ ความย่ำแย่ที่ผ่านมาในประเทศของเราได้กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเริ่มต้นการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยกำจัดพยาธิได้อย่างครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตอนนี้สูตรวิธีการใหม่นี้ได้ผ่านการรับรองทางคลินิกกับอาสาสมัครหลายพันราย และได้รับใบรับรองความปลอดภัย อย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้มีชื่อว่า Helmina สามารถกำจัดเชื้อพยาธิปรสิตทุกชนิดออกจากร่างกายได้อย่างหมดจด ทำให้หูดติ่งเนื้อ ผดผื่นแดงคัน และความผิดปกติของอวัยวะต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นกับร่างกายกลับคืนสู่สภาวะปกติ นอกจากนี้ยังช่วยฟื้นฟูระบบขับถ่าย ปรับการทำงานของลำไส้ และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย Helmina ช่วยกำจัดพยาธิและฟื้นฟูสุขภาพร่างกายโดยรวมได้ดังนี้ กำจัดพยาธิ แบคทีเรีย และสารพิษต่างๆ ออกจากร่างกายได้โดยสมบูรณ์ ลำไส้และทางเดินอาหารได้รับการชำระล้างทำความสะอาด ปราศจากพยาธิปรสิตและสารพิษตกค้างในร่างกาย ยับยั้งการขยายพันธุ์ใหม่ของพยาธิและการวางไข่ของปรสิต ป้องกันการติดเชื้อซ้ำ ทำลายไข่ปรสิตที่แฝงอยู่ตามอวัยวะทั่วร่างกายอย่างล้ำลึก ทำให้หูดแห้งและหายเร็วขึ้น ปรับการขับถ่ายให้เป็นปกติ ไม่รู้สึกปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องเสียอีกต่อไป ลดปัญหากลิ่นปาก กลิ่นตัว อันมีสาเหตุมาจากพยาธิในร่างกายเพิ่มพละกำลัง มีเรี่ยวแรง นอนหลับง่าย สดชื่นสบายตัว ไม่ปวดเมื่อย ระบบภูมิคุ้มกันได้รับการฟื้นฟู อวัยวะทำงานเป็นปกติ อาการภูมิแพ้ลดน้อยลง ผลลัพธ์การทาน Helmina จากอดีตผู้ป่วยชาวไทยที่ปัจจุบันสามารถกำจัดพยาธิปรสิตออกจากร่างกายได้อย่างหมดจดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณกมลชนกทองม่วง อายุ 52 ปี ฉันเพิ่งไปตรวจร่างกายมาเมื่อต้นปี ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจคลื่นหัวใจ แต่ไม่มีหมอคนไหนตรวจการติดเชื้อปรสิตให้ฉันเลย ต่อให้ฉันจะมีอาการเสี่ยงมากก็ตาม ทั้งท้องอืดท้องผูกเบื่ออาหารย่อยยาก และมีหูดน่าเกลียดขึ้นที่คอ กลับมาบ้านฉันรีบสั่ง Helmina ทันที หลังจากทานต่อเนื่องจนครบคอร์สทุกอย่างก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ การขับถ่ายเป็นปกติ ตื่นมาถ่ายท้องทุกเช้าพยาธิถูกขับออกไปจนหมด หูดเริ่มแห้งหายไปด้วยค่ะ คุณสุรศักดิ์สนีกุล อายุ 59 ปี เพิ่งมารู้ตัวว่ามีปรสิตอยู่ในร่างกายครับ ผมทำงานในไร่ในสวนและสูบบุหรี่ดื่มเหล้ามานานหลายปี ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันพาพยาธิปรสิตเข้าสู่ร่างกายได้เหมือนกัน ยิ่งช่วงหลังอาการยิ่งชัดเจนรู้สึกได้เลยว่าภูมิคุ้มกันตัวเองอ่อนแอลงมากป่วยบ่อยติดเชื้อง่าย แต่ตอนนี้สั่ง Helmina แล้วครับ กินครบคอร์สติดต่อกันก็มีตัวอะไรไม่รู้ออกมาจากร่างกายผม ผมคิดว่านั่นคงเป็นพยาธิแน่นอน เพราะหลังจากมันออกจากตัวผมไปผมก็รู้สึกดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ท้องไม่อืดถ่ายง่าย และไม่ป่วยออดออดแอดแอดอีกแล้ว คุณเบญจรัตน์แก้วมณีงาม อายุ 63 ปี ในตอนแรกดิฉันไม่คิดว่าพยาธิเป็นสาเหตุหลักของปัญหาสุขภาพ พอมีหูดขึ้นดิฉันก็ยังไม่สนใจอยู่ดี จนวันหนึ่งปวดท้องมาก ทรมานจนทนไม่ไหว โดนหามส่งโรงพยาบาลและได้ส่องกล้องเข้าไปตรวจลำไส้ ดิฉันตกใจมาก เพราะเจอพยาธิตัวตืดในลำไส้ยาวเกือบ 10 เซนติเมตร ตอนนี้เลยสั่ง Helmina มาเริ่มรับประทานก่อนนอนวันละ 2 แคปซูลแล้ว รู้สึกได้เลยว่ากำลังดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ คุณธีรยุทธ์ศรีสุขุม อายุ 72 ปี ถ้าคุณเป็นคนไม่ค่อยทานผัก ขับถ่ายยาก ท้องอืดท้องเสียบ่อยครั้ง แสดงว่าคุณกำลังเสี่ยงมีพยาธิในร่างกายแล้ว อย่ารอช้าที่จะจัดการกับปัญหานี้นะครับ พยาธิปรสิตที่อาศัยอยู่ในร่างกายทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ได้ในอนาคต ต้องรีบกำจัดมันโดยด่วนก่อนจะสายเกินไปครับ และใช่ ผมเลือกกิน Helmina มาได้ 2 เดือนกว่าๆ แล้วดูสิว่ามีพยาธิตัวตืดและพยาธิใบไม้ออกมาจากตัวผมด้วย ผมขอยืนยันอีกครั้งว่า Helmina เป็นผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อพยาธิปรสิตเพียงตัวเดียวที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในขณะนี้ ส่วนผสมใน Helmina จะถูกดูดซึมเข้าไปออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อปรสิตป้องกันการแบ่งเซลล์ใหม่ ปิดกั้นการวางไข่และการแย่งสารอาหารของปรสิต จึงสามารถหยุดยั้งการแพร่พันธุ์ในร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังช่วยต้านการอักเสบและเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งช่วยฟื้นฟูการเคลื่อนไหวของลำไส้กระตุ้นการสร้างเซลล์ที่ถูกทำลายและเนื้อเยื่อที่ได้รับพิษจากปรสิตได้อีกด้วย โปรโมชั่นและการสั่งซื้อ Helmina สั่งซื้อเลยตอนนี้ช้าหมดอดได้ของดี ห้ามพลาดส่วนลดสุดพิเศษวันนี้เท่านั้น สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสั่งซื้อภายใน 10 นาทีนี้รับส่วนลดไปเลย 50% ลดเหลือเพียง 990 บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม Helmina มีการรับประกันความพึงพอใจจากเหล่าผู้เชี่ยวชาญชั้นนำและลูกค้าหลายรายทั่วโลก สารสกัดจากธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ตัวช่วยกำจัดสารพิษตกค้างและชำระล้างสิ่งสกปรก จำพวกพยาธิ ปรสิต ตัวอ่อน สารโลหะหนัก เมือกที่เกาะอยู่ตามผนังลำไส้ ผู้มีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารและลำไส้ Helmina ผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการอย่างเข้มงวดในด้านความปลอดภัยและคุณภาพ ได้รับการพิสูจน์จากการวิจัยในห้องปฏิบัติการนวัตกรรมสากลว่ามีประสิทธิภาพอย่างดีเยี่ยมและปลอดภัย 100% ไม่มีสารก่อภูมิแพ้และปราศจากผลข้างเคียงใดๆ Helmina ช่วยกำจัดพยาธิปรสิตที่แฝงอยู่ในร่างกาย ช่วยเสริมสร้างจุลินทรีย์ชนิดดีให้แก่ลำไส้ปรับสมดุลระบบย่อยอาหาร และฟื้นฟูระบบขับถ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าปล่อยปละละเลยสุขภาพ ทานอาหารตามใจปากที่ไม่ถูกหลักโภชนาการอันเป็นสาเหตุของปัญหาลำไส้และทำลายการทำงานของระบบย่อยอาหาร ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้ดียิ่งขึ้นเพื่อตัวคุณเอง ลดปัญหาการเกิดโรคต่างๆ ลงทะเบียนสั่งซื้อภายใน 10 นาทีนี้เพื่อรับส่วนลดพิเศษ 50% เพราะเรื่องสุขภาพรอไม่ได้ สั่งซื้อตอนนี้เลย